ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินคำว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางและไพเราะในที่สุดในภาษาบาลีเรียกว่าอธิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังอธิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้นเมื่อเริ่มศึกษาธรรมะเกิดศรัทธาเห็นว่าเป็นสิ่งดีงามมีเหตุผลมัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางระหว่างปฏิบัติยิ่งเข้าใจลึกซึ้งยิ่งเห็นคุณค่าธรรมะช่วยแก้ปัญหาชีวิตได้จริงปริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุดเมื่อบรรลุผลจิตสงบเย็นพ้นจากทุกข์แต่สำหรับท่านที่สวดมนต์อยู่เสมอผมขอเสนออีกมุมหนึ่งเบื้องต้นสวดภาษาบาลีแม้ยังไม่เข้าใจความหมายแต่ศรัทธาแล้วท่ามกลางเริ่มสวดคำแปลภาษาไทยด้วยเข้าใจความหมายมากขึ้นที่สุดเมื่อเข้าใจภาษาไทยแล้วกลับไปเข้าใจภาษาบาลีทีละคำนี่คือความไพเราะอีกระดับที่จะทำให้จิตใจของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องสว่างไสวไปด้วยแสงแห่งธรรมอย่างที่ภาษาไทยก็ยังสื่อความหมายไม่ครบครับและอย่าลืมว่านี่คือภาษาคำศัพท์และความหมายเดียวกันกับที่พระอริยสาวกทั้งหลายสืบทอดกันมา สองพันห้าร้อย ปีครับนี่คือคำแนะนำของผมหากท่านมีเวลาที่จะทำนะครับขอให้การศึกษาธรรมะของท่านเป็นกัลยาณังในทุกระดับครับ